เจ้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า พบมาพ้อกับ Nokeang แล้วเจ้า วันนี้คือ โอ้โห เรามารดน้ำมนต์เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัยของเข้าพรรษานี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูบริเวณรอบๆวัดกันนะ พาเด็กๆมาด้วย ยกเว้นพี่ฟ้า ขานั้นงอน งอนแม่งอนป้าป๋า เป็นที่พักสงฆ์บ้านหนองบง หรือว่าสำนักสงฆ์อะไรประมาณนี้แหละ ไม่ใช่วัดนะคะทุกคน
เจ้านี่ได้มาซื้อเงินนี่เนาะ นะฮารุอุอามังกยาพุทธังบังเกิดเปิดพระหัง ธัมมังบังเกิดเปิดพระหัง สังฆังบังเกิดเปิดพระหัง พุทโธบังเกิดเปิดโลกโท ธัมโมบังเกิดเปิดพระโลนะ เปิดโชคบังเปิดลาภ เปิดความเป็นมงคลในยามหาพุทโธ สัพพะทุกข์โศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์พยา
ดวงใครดวงมัน เบิ่งเอาเด้อจ้า เลขอะไรก็ไปตีตามที่ดวงใครดวงมันแหละจ้ะ
ท้ายแล้วก็จังไปนั่ง
ม่วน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  ได้อยู่ นี่เป็นรุ่นเฮา โอ้ อันเพิ่นผู้นำนั่นสวย สวยอีหลี เขาสิไปไส วัดป่าห้วยน้ำคำ หน่อไม้ หมกหน่อไม้ ไม่ใช่ซุป หมกหน่อไม้ แล้วพี่หนึ่งเขาจะไลฟ์อยู่
แน่นแล้วมันบ่สุกง่าย
โอ้
เฮ็ดแนวนี้เอามันจัง
ยายเพิ่นย้านหลานเพิ่นบ่ได้กิน ทำให้ใช้
เออ ใช่
ทำให้ใช้กัน Nokeang เอาไปนอร์เวย์นั่นเนี่ย เอาไปแล้วก็ไปแช่แข็ง เดี๋ยวเราทำเสร็จ มันเย็นแล้วก็นึ่งเสร็จก็ไปแช่แข็ง แช่แข็งแล้วก็เอาไปขึ้นเครื่องก็แช่แข็งที่บ้านอีก นอร์เวย์อีก ปีที่แล้วของป้าใจ กินหมดเหลืออีกประมาณห่อหนึ่งห่อสองห่อ
เป็นทุกปีเลยนะคะที่ Nokeang ทำก็คือ Nokeang จะตัดผมฟรีให้กับ เพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่า เพื่อนกันคนที่รู้จัก Nokeang ก็จะประกาศทาง Facebook แล้วก็บอกกันต่อๆกันไปว่า Nokeang ตัดผมให้ฟรีนะว่าวันนี้วันนี้ตัดผมให้ฟรี Nokeang ทำทุกปีโดยที่ไม่คิดตังค์เลย ทีแรกก็คิดว่าจะซื้อ เตียงสระแต่ทีนี้ด้วยความที่ เราไม่ได้อยู่บ้านตัดให้เขาประจำเราก็ตัดเฉพาะตอนที่เรามาแต่เป็นการตัดฟรีนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่ยอดยอดยอด
เสร็จแล้วคุณแด้ <laughs> ยอดคุณนะ
ยอด สวย ขอให้สวยรวยขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้รวย โอสาธุ เอามาเอาคิวต่อไป นั่งเลยค่ะป้าใจคนสวยอีกแล้ว สองแหละ
As before นะคะ before look at me before อ้าวเดี๋ยวเจอ
อันนี้หัวที่สี่
มีก็บ่ได้
โต๊ะไม่จะสั้นแล้วแม่ผมดัดไปดัดมายายไปดัดมายายอยากสวยไปดัดมา
บ่ตะเกาก็ยังหวีได้อยู่
สวยเสร็จแล้วเนาะยายเนาะ
ไปกินข้าว
สวย
พอดี Nokeang ขับมอเตอร์ไซค์กับพี่สาวมาวัดตอนเย็น
อืม
แล้วทีนี้หลวงพี่เห็นก็เลยบอกว่าอ้าวโยมโยมมาหน่อยมาหน่อยหลวงพี่ขอให้เป็นเจ้าภาพตั้งเสาไฟ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟที่แบบโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยเพราะว่าทางวัดเขา
อืม
มืดมากเลยตอนคืนเวลาแม่มาสวดมนต์หรือว่าหลายๆคนมาสวดมนต์ก็จะ มืดมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วทีนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโอกาสมาไหว้พระสวดมนต์ที่วัดจะทำเป็นประจำทุกปีนะคะ หลังจากที่ ทำบุญเข้าพรรษาเสร็จก็จะมีแม่ชีแม่ออกแม่ขาวใส่ชุดขาวมา ไหว้พระกันทุกเย็นค่ะ
ชาวปนิเขเต รักขันโต สุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเท เป็นเพื่อน เพราะเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
คือ
มาเตียเพิ่นโอ้ย
เอาเป็นแบบโซลาร์เซลล์อ่ะ
จะเป็นคนอุบลหรือคนมุก
เป็นคือมันเป็นคือเจ้าเห็ดดูสวนนะจังสัน
ซิโมตาโซดริกวินเอาเอาเลยอ้าปากไม่ใช่ อ้าปาก อ้าปากเลย อันนี้ก็กินได้โอ้ยเอาอีกแล้วอยากเป็นเมียฝรั่งแล้วอยากเป็นเมียฝรั่งอีกแล้วเนี่ย
ไปทำความสะอาดงงเอ๊ะโบสถ์จังไหน
Kommer den ut?
จบยัง finish ยัง
Nu må hjälpa.
ยังไม่จบใช่ไหม
Du som är expert. อ๋อพอแล้ว
นี่ไงอีกคนนึงเนี่ย
เอานะเอานะ
นี่ล่ะ
กระเดียกระดอโอนโอนโอน
ชื่นใจ
ชื่นใจ ชื่นใจอ่ะชนแก้วนะแม่ skål นะแม่อ่ะเด็กอ่ะเฮ้ย
Happy
เออนี่อีก2 มื้อวันเกิดเพิ่นแล้ว เพิ่นซ้อมที่ได้ลูกเขยฝรั่งเอ้า
นะคะ
ซ้อมอยาก
สองแก้วบัดที่นี่
อยากได้ลูกเขยฝรั่งซ้อมกินไวน์
อ่ะลองยก
เออแบบโอ้โห
กินมัน
สวิงเกซน
กลิ่นมันไม่หอมอ่ะ
มันหอมแต่รสชาติ
เคยฝรั่งเคยฝรั่ง
นี่กลิ่นหอมเหมือนเนี่ย
หอม
Det var han
หอมเหมือนไวน์แต่ว่า
typen til Charlotte
ดีกรีเนี่ย
Den skal fikse tilhengeren.
ต่ำกว่า 40 ดีกรี
อันนี้13
Tilhengeren går?
เท่าไหร่
Ja.
เอาลองลองลอง
เท่าไหร่กี่ดีกรีเนี่ย
Ja.
How many degree?
Jo, for det er onkel Erik som egentlig kjørte den den ble ødelagt en gang.
Twelve โอ้ย
10, 11, 12.
2 12
12 12
12 12.
เอาเป็นไง เอาฝึกนะ อยากได้ลูกเขยฝรั่งต้องฝึกนะ
เจ้าไปซื้อเหล่าขาวมาเขาเปียวเหล่าขาวมาไป
ดูบุ้งบุ้งพ่อฝึกแล้วพ่ออยากได้ลูกเขยฝรั่งเตรียมพร้อม นะ
Jeg snakka med ikke i går.
ใส่หงทองอ่ะ
Og da,
อันนี้ขี้นกอัน
da sa han han skulle innom og
อันนี้ขี้นกขี้นก
sjekke i natt. Og så har han flytta den stigen så de ikke finner den, da.
เป็นไงพ่อ ทอสิค่ะเบียเป็นไง โอ้ยดีกรีอ่อน
ไม่โล่งบอกไม่โล่ง
ไม่มัน
ดีกรีมันอ่อนไหม
แปลกๆอะ
มันเฟือนแมันบอก
มันเฟื่อนมันเฟื่อน
มันเฟือนเฟือนฝาดฝาด
อย่างนั้นแหละ
โอ้ในตำนานดึกแล้วอู้ได้เยอะอยู่ได้หลายหมกอยู่นะ